เปิดตัวนะครับผมทาวน์เฮาส์หลังริม เนื้อที่อลังการมากเกือบ สามสิบ ตารางวานะครับสามห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับผมเป็นหลังแรกหลังริมที่ผมเพิ่งเริ่มปรับปรุงรีโนเวทปกติเนี่ยหลังริมผมจะไม่ค่อยซื้อมาทำแต่อันนี้เป็นหลังแรก เพราะลูกค้าเรียกร้องอยากได้หลังริมหลังมุมนะครับเราเลยจัดให้นะครับผมอยู่โครงการพฤกษา ยี่สิบห้า บางใหญ่นะครับผมอ่ะทำเลถือว่าโอเคใกล้ตลาด เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าหลังนี้นะครับปรับปรุงค่อนข้างหนักเหมือนกันหนักเหมือนกันเนาะงบประมาณก็ถือว่า แรงเอาเรื่องเหมือนกัน เหมือนจะดูแบบเล็กน้อยๆแต่พอพื้นที่เยอะปุ๊บเนี่ย งบปรับปรุงเนี่ยไม่ได้ ใกล้เคียงกับฝั่งกลางเลย การปรับปรุงเนี่ยงบประมาณแพงกว่าเกือบๆถึงบ้านแฝดบ้านเดี่ยวด้วยซ้ำนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูดีกว่าว่าเจออะไรบ้างเนาะอ่ะตามมา เริ่มแรกนะครับผมหลังนี้เนี่ย เป็นบ้านแปลงมุมไซส์พิเศษจะมีเนื้อที่ส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย ปกติแปลงมุมเนี่ยคุณจะเห็นแค่เนื้อที่ข้างๆถูกไหมครับอันเนี้ยด้านหน้าด้วยสามารถจอดรถเพิ่มอีกหนึ่งคันตรงนี้ได้เลยเนี่ย เล็กๆเท่านี้คันหนึ่ง อันนี้ผมทำเป็นทางเปิดเข้าสองทางฝั่งนี้ทางหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ทางหนึ่ง เพื่อเพิ่มฟังก์ชันการใช้สอยเพราะฝั่งนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะถอยรถเข้าจอดเหมือนเดิมได้ ฝั่งนี้ ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันเนาะอ่ะตามมาในบ้านดีกว่า อ่ะโซนนี้นะครับเดี๋ยว เราเนี่ยทำเป็นโซนเปิดโล่งไว้ก่อนเผื่อลูกค้าต้องการทำแบบเป็นสวนหินสวนหิน หรือบางคนต้องการแบบว่าอยากทำเป็นต่อเติมลงจอดรถเพิ่ม อันเนี้ยผมเผื่อเป็นไอเดียไว้ให้ลูกค้าที่อยากซื้อเนี่ยมาทำต่อ เนาะอย่างโซนนี้เนี่ยพื้นที่ประมาณเก้าตารางเมตร ถือว่าใหญ่มากเนี่ย เก้าตารางเมตร ถือว่า sizing คือแบบโอเคเลย ทำแสลงกั้นไว้ก่อนเพื่อเวลาปรับปรุงบ้านเนี่ยจะทำให้ฝุ่นเฟินหรือความปลอดภัยเนี่ยเพิ่มให้กับเพื่อนบ้านหน่อยนะครับอ่ะตรงนี้เป็นหลังริมเดี๋ยวเราทำการตีระแนงปิด ให้มันมีความสวยงามหน่อยเนาะอันนี้เป็นที่ฝั่งด้านข้าง จะบอกว่าหลังนี้นะครับปัญหาที่ผมเจอแรกคือว่าเดิมทีเนี่ยหลังคาทั้งบ้านตรงนี้เป็นทรงจั่วแบบนี้เลย เป็นทรงจั่วแบบแบบบ้านทางทางฝั่งซ้ายเลย คือ ปัญหาคือว่ามันเกิดการต่อเติมผิดวิธี เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยทำโครงสร้างหนักมาก คุณดูเสาตอม่อเด อันนี้คือเสาเหล็กเดิมที่เขาใช้เป็นโครงสร้างข้างเสามารับ ซึ่งมันใหญ่เกินไป ทำให้เนื้อที่มันหนัก คุณสังเกตดูจากพื้นดิ พื้นเป็นการ slope ลงเห็นไหมพื้นมันทรุด เพราะโครงสร้างมันหนักจนเกินไปนะครับ อันนี้ผมเลยทำการรื้อออกหมด แล้วก็ทำโครงหลังคาใหม่ทั้งหมด อันนี้ถือเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นั่นเพราะว่าการรื้อถอนส่วนต่อเติมที่มันเยอะมากๆเนี่ย อันนี้ก็เสียการค่าแรงเยอะเหมือนกัน อ่า ฝั่งนี้นะครับ เดิมที่เจ้าของเจ้าของบ้านเดิมเนี่ย กั้นกั้นเป็นห้องแบบนี้เลย เป็นห้องแบบห้องนอนอย่างนี้เลย อันนี้แล้วก็พื้นเทไปข้างหน้า ผมต้องให้ช่างแยกพื้นตรงนี้ลงไปเพื่อ slope ให้มันจอดรถได้ อันเนี้ยบอกเลยว่ายักอยู่ สามสี่ วัน เพราะปูนมันหนามากประมาณ ยี่สิบ เซนที่เขาเทขึ้นมาเนี่ย ยักจนแบบ เป็น slope ไปข้างล่างได้นะครับ อันนี้ถือเป็นหนึ่งค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ อ่า อีกจุดหนึ่งคือหลังบ้านไอ้ข้างๆบ้านพูดผิด โซนข้างบ้านเนี่ยพอคิดเป็นตารางเมตรจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหพื้นที่รวมๆเนี่ยบวกมาเกือบเกือบสามสิบกว่าตารางเมตรสี่สิบตารางเมตรคือทำให้เรามีค่าใช้จ่ายในการทำเยอะมากขึ้นแต่ว่าอย่างโซนนี้เนี่ย เราทำการปูกระเบื้องใหม่หมดหลังคาทำโครง อ่าวิ่งหลังคาเต็มข้างหลังหมดเลยเนี่ยเออเอาแค่เอาเอาว่าแค่พื้นที่แค่นี้ก็เป็นแสน เป็นแสนแล้วนะครับถือว่าแพงนะครับผมทำบ้านหลังมุมใครว่าถูกนะครับทำหลังกลางเนี่ยถูกกว่าหลังริมเนื้อที่มาเยอะเพราะราคาช่างคิดเป็นราคาต่อตารางเมตรเนาะอ่าอ่ะเดี๋ยวพามาดูข้างๆก่อนดีกว่าปะ อันคือด้านข้างเนาะ อ่ะ พวกประตูหน้าต่างเนี่ยของเดิมเป็นบานไม้นะครับผมทำการรื้อแล้วก็ให้ช่างเปลี่ยนเป็นบานอลูมิเนียมใหม่ทั้งหมดเพื่อความสวยงามและลดปัญหาการรั่วซึมของน้ำเนาะอ่ะ ครัวนะครับครัวส่วนครัวนะครับผมของเดิมเนี่ยครัวเดิมเนี่ยมีการทรุดตัวคุณจะเห็นว่ามัน slope ลงเห็นไหม คือเขาต่อเติมแบบหนักมากๆคุณเห็นเสาเหล็กไหมล่ะเนี่ย เขาใช้เป็นเสาแบบโครงสร้างปูนเลยอะซึ่งโครงสร้างเดิมเนี่ยมันรับไม่ไหวนะครับเป็นการต่อเติมผิดวิธีเนาะอันนี้ทำการรื้อแล้วก็ทำใหม่หมดเลยนะครับอันนี้เราให้ช่างเปิดดูว่า เอ่อระบบท่อเนี่ยยังใช้งานได้ปกติไหมบางทีว่าการทรุดตัวทำให้ไปทับท่อแตกเนาะอันนี้เป็นแบบคลาสสิกที่ต้องเจอเลยแต่ว่าเดี๋ยวเช็คดูก่อนมีปัญหาไหมถ้าเกิดมีปัญหาจะได้แก้ก่อนทำนะครับอ่า นี่เนาะส่วนครัวเดี๋ยวว่าเราจัดการทำใหม่ทั้งหมดเลยเนาะ ดูเด สภาพเดิมคือแบบ ไม่ได้แล้วอ่ะอ่ะเข้าบ้านดีกว่า ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ห้องน้ำที่เจอปัญหาคือว่ามีน้ำรั่วซึมจากชั้นบนมานะครับ อ่ะเดี๋ยวทำการให้ช่างเช็คประปประปาทำการทรงการซึมก่อนเพราะว่าบางทีปัญหามันเกิดมาจากการซึมเสื่อม ข้อต่อประปาต่างๆเสื่อมเพราะบ้านโครงการมันสิบห้าปียี่สิบปีแล้ว ยังมีน้ำไหลติ๋งๆอยู่เลยเนาะอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คก่อนต้องเปิดฝ้าเช็คก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราไม่ควรที่จะทำงานข้ามขั้นตอนเนาะช่างบางคนมักง่ายไม่เช็คเลย ไม่ได้เปิดฝ้าออกไม่ได้เช็คอย่างเงี้ยเจอปัญหาสุดท้ายต้องมานั่งตามเก็บงานอย่างเงี้ยไม่คุ้มนะครับอ่า อ่านี่ส่วนโถงในบ้าน กระเบื้องเดิมเนี่ยผมรื้อออกหมดเลย ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย เนี่ยรื้อออกหมดเลยนะครับเดี๋ยวปูใหม่เอาเดี๋ยวปูใหม่โครงสร้างบันไดใช้โครงเดิมเพราะว่าโครงเดิมยังแข็งแรงอยู่นะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนพวกลูกตั้งลูกนอนเพราะว่ามันโดนปลวกกินหมดแล้วนะชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองเนี่ยเดิมทีเจ้าของเดิมนะครับเขาปูเป็นกระเบื้อง แต่ผมเนี่ยทำการ รื้อแล้วก็ปูใหม่เพราะว่าของเดิมเนี่ยกระเบื้องร่อนหมดแล้วแล้วก็สีไม่ค่อยโอเคด้วยเราต้องการความใหม่ความสวย เรารื้อเปลี่ยนทั้งหมดและอีกหนึ่งไฮไลท์ตรงนี้ครับผม นี่ฮะไม่ไหวแล้วครับโดนปลวกกินต้องรื้อเปลี่ยนใหม่ฟังก์ชันคือสามนอนสองน้ำหลังนี้อันนี้ข้างหน้าชั้นบนเป็นอย่างนี้ นี่ เหมือนกันครับเดี๋ยวทำการรื้อเช็คกันซึมก่อนอย่างเงี้ยกระเบื้องเรารื้อออกหมดเลยเพราะของเดิมกระเบื้องมันร่อนหมดละอ่ะเราทำการรื้อพื้นแล้วก็ลองเช็คกันซึมขังน้ำเทสดูว่าน้ำยังมีซึมไปข้างล่างอยู่ไหมถ้ามันหายก็คือจบอ่ะ อันนี้คือห้องที่หนึ่ง ห้องที่หนึ่งฝั่งนี้นะครับ นี่พื้นเพิ้นประตูหน้าต่างเรารื้อออกหมดเลยนะครับเราไม่เอาเนาะแต่ว่าพวก ประตูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันยังสามารถใช้ได้ไหมนะครับเพราะว่าวงกบต่างๆเนี่ยมันยังดีอยู่เนาะ วงกบเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เสียหายปลวกไม่กินเนี่ย เราสามารถใช้ของเดิมได้นะครับเพราะว่าบ้านยุคก่อนเนี่ยเขาใช้ไม้วงกบค่อนข้างแข็งแรงนะ เนี่ย ยังดูดีอยู่มากเลยนะครับบางทีเนี่ยเรายังสามารถใช้ของเดิมได้อยู่เนาะอันนี้ฝากเป็นไอเดียในการลดต้นทุนนะครับ อ่าห้องสองอยู่นี่แล้วห้องที่สาม อ่า แปลนเขาจะประมาณนี้ใครกำลังมองหาบ้านหลังริมหลังมุมนะครับเนื้อที่เยอะๆใช้สอยเยอะๆโซนบางใหญ่นะครับหลังนี้ตอบโจทย์มากยี่สิบเก้าตารางวา เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่าหลังปรับปรุงเสร็จจะออกมาในสไตล์ไหนนะครับรอติดตามในช่องนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปสรุปเรื่องงานต่อดีกว่าว่างบประมาณที่เราคาดการณ์ไว้เนี่ยประมาณเท่าไหร่และปัญหาอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะไปต่อดีกว่า สรุปเลยครับผมหลังนี้เนี่ยงบประมาณที่ผมคาดว่าใช้ในการทำนะครับอยู่ช่วงแบบ ห้าแสนห้าถึงหกแสน น่าจะจบนะครับคาดไว้เพราะว่าดูจากเนื้องานจากคลิปที่ผ่านมาเนาะคือค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายอย่างปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรเนี่ยแต่ว่า ทำเยอะเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวตัวติดตามดีกว่าว่าหลังนี้นะครับจะออกเป็นแบบไหนรูปแบบไหนสไตล์ไหนนะครับอ่ะติดตามชมตอนต่อไป